การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยติดสารเสพติดเป็นขั้นตอนที่รับช่วงต่อจากการถอนพิษเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหน้าที่หลักๆจะเป็นการบำบัดรักษาเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะนิสัยบุคลิกภาพพฤติกรรมเพื่อให้รู้จักตนเองและมีความเข้มแข็งในจิตใจเพื่อให้ผู้เข้ารับการบำบัดมีความเชื่อมั่นในการกลับไปดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างปกติโดยไม่หวนกลับไปเสพซ้ำอีกหัวใจหลักของการฟื้นฟูเน้นการใช้กลุ่มบำบัดเช่นกลุ่มประชุมเช้าโดยจะมีการพูดความรู้สึกของแต่ละคนข้อบกพร่องของตนเองจากนั้นพลังกลุ่มของเพื่อนๆจะคอยให้คำแนะนำและเจ้าหน้าที่ก็ให้คำปรึกษาซึ่งเป็นการฝึกการยอมรับหลังจากที่โดนแจ้งพฤติกรรมซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมส่วนใหญ่ที่เห็นได้ชัดคือผู้ป่วยอยู่ในกฎระเบียบมากยิ่งขึ้นเพราะกลัวบทลงโทษและกลัวสังคมไม่ยอมรับนอกจากนี้ผู้ป่วยยังสามารถควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้น
ก็เป็นส่วนของการที่คนไข้เขาจะผ่านการถอนพิษยามาแล้วอะค่ะ จะไม่มีอาการเรื่องของที่ว่าอาการภายหลังจากการหยุดใช้ยาสามารถเข้าฟื้นฟูได้ ซึ่งก็จะประเมินโดยทีมสหวิชาชีพก็จะมีแพทย์ มีพยาบาล มีนักจิตนักสังคมอย่างเงี้ยค่ะ ประเมินแล้วว่าคนไข้สามารถเข้ารับการฟื้นฟูได้ก็จะส่งมาที่นี่ค่ะ ก็หลักๆก็คือเน้นในเรื่องของเรียนรู้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ไปใช้ชีวิตในสังคมโดยไม่พึ่งพายาเสพติดค่ะ
เพลงชุมชนบำบัดได้แต่งขึ้นจากผู้เข้ารับการบำบัดได้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพราะทุกคนที่เข้ารับการบำบัดจะต้องร้องเพลงนี้ทุกวันหลังจากประชุมเช้าเพื่อเป็นการตอกย้ำให้ผู้เข้ารับการบำบัดเกิดความสำนึกว่าการติดยาเสพติดนั้นส่งผลเสียต่อชีวิตอย่างไรบ้างความรู้สึกของครอบครัวและคนรอบข้างจะเป็นเช่นไรเพื่อเป็นสิ่งสะท้อนให้ย้อนกลับมามองตัวเองว่าหลังจากนี้ไปควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรเพื่อเป็นคนใหม่ที่ปฏิเสธยาเสพติดและพร้อมก้าวสู่สังคมอีกครั้ง
เหมือนว่าการเรามาอยู่ที่นี่ครับได้ครับสอนให้เราเรียนรู้แต่ละอย่างครับก็แต่ละวันครับเราทำอะไรบ้างก็เพลงก็ได้สอนไปเยอะแยะครับ เหมือนว่า ตะวันลาอะไรกันเนี้ยครับ ที่นับไปที่เราคงอยู่การอยู่ที่นี่ครับต้องเราต้องอยู่ที่นี่บางคนก็อยู่ไม่ได้ก็ได้หนีไปครับแต่ว่าครับเราต้องเอาเพลงเป็นคติสอนเราสอนตัวเราเองครับที่คนที่อยู่ภายนอกครับออกมาอยากมาเข้ามาศูนย์บำบัดนี้ครับศูนย์บำบัดนี้ก็ไม่มีอะไร น่ากลัวอย่างที่คิดครับผมอยากให้คนที่จะลองครับไม่อยากให้มันลองไปเลยครับเพราะว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเพราะสังคมไม่ยอมรับด้วยครับ
คงอีกไม่นานฉันคงพ้นโทษออกไปจากโลกภายในขอลาไม่หวนกลับคืนเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อร้องที่ผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดยืนยันว่าจากนี้ไปพวกเขาจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไปธวัชชัยวรรณโรจน์ถ่ายภาพมสุภานาคสิงห์ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลารายงาน